สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนและหญิงทิติการ brand ambassador ครับมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่ซึ่งประกอบไปด้วยนะครับเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนไคโตซานโอลิโกแซคคาไรด์ชนิดผงใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและสารปรับปรุงดินครับตราหญิงเกษตรวันนี้เราอยู่กันที่บ้านแหลมตำบลเทพนิมิตรอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีเรามาติดตามครับว่าลำไยพันธุ์อีดอที่นี่ครับเขามีกว่า สี่ร้อย ต้นนะครับในพื้นที่ สามสิบห้า ไร่นะครับแล้วก็ที่สำคัญครับอายุลำไยเขา ยี่สิบ กว่าปีเรียกว่าเป็นลำไยที่อายุเยอะนะครับที่สำคัญครับเขาใช้คู่หูมหัศจรรย์เนี่ยนะครับมาในการดูแลตั้งแต่เรื่องทำใบนะครับทำดอกจนถึงขั้นเป็นผลเขาบอกว่าแหมมีความสุขเหลือเกินที่สำคัญครับเขามาใช้นวัตกรรมใหม่สามเกลอเวอร์แพลนนะครับเห็นผลว่าลูกสวยแล้วก็ใบงามทำให้รู้ว่าปีนี้ได้ผลกำไรแน่นอนเป็นอย่างไรนั้นมาพบกับเจ้าของสวนนะครับและ brand ambassador ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เจ้าของสวนช่วยแนะนำตัวสักนิดเถอะครับว่ายังไงครับ
ผมชื่อนพสิทธิ์ธนสินเรืองรวีนะครับเป็นเจ้าของสวนแปลงนี้ครับ
ครับ
ชื่อเล่นชื่อนพครับ
ในฐานะ brand ambassador ครับมีอะไรอยากจะถามไหมครับเรียนเชิญครับ
ค่ะสวัสดีพี่นัทอีกครั้งหนึ่งนะคะเอาพี่นพพี่นพอยากจะสอบถามกับพี่พี่นพอะค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคู่หูมหัศจรรย์ของ
ครับสวัสดีครับ ครับ
World Class ของเราเนี่ยนะคะมีมากว่า แปดเก้า ปีแล้ว
ครับ
แล้วก็อยากจะถามว่าพี่เนี่ยมาใช้ได้เมื่อกี่ปีนี้อะคะ
อ๋อ ต้นปีหกเจ็ดครับ
ใช้ตอนปีหกเจ็ดนั่นพี่นัทใช้ยังไงครับ
ก็ใช้กับทุเรียนเล็กแล้วก็ใช้กับลำไยครับเป็นส่วนใหญ่
อ๋อเอามาใช้กับทุเรียนด้วย
ครับ
ใช้ลำไยด้วย
ครับ
ตอนที่เรามาใช้กับลำไยเนี่ยวันนี้เรามาที่สวนลำไยใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วพี่นัทตอนที่เราเอามาใช้ครั้งแรกนั้นเรามาดูแลอย่างไรครับ
ก็ใช้ตั้งแต่ทำใบจนกระทั่งออกดอกแล้วก็บำรุงลูกมาเรื่อยๆครับ
จนถึงวันนี้
ครับ จนถึงวันนี้ครับ
แล้วตอนที่ปีก่อนนะเราใช้อะไรในการดูแลรักษาลำไยของเราปีก่อนหน้าที่จะเจอคู่หู
ก็ยาทั่วไปครับในท้องตลาด
มันเห็นความแตกต่างยังไงบ้างครับ
ก็ผมว่าดีนะ ตัวนี้ตัวใหม่ นวัตกรรมใหม่ ก็เมื่อก่อนก็ใช้ตัวเดิมอยู่ก็ดีโอเคตอบรับดี
ครับ
แต่ตัวนี้เห็นผลเร็ว
ไอ้ตัวนี้เรานำมาใช้ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
เดือนที่แล้วครับ
เดือนธันวาคม
อ่าครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับ เพิ่งเริ่มใช้
พี่นัทครับเราได้ใช้ตอนนี้เราเอามาบำรุงอะไรครับ
ตอนนี้ก็บำรุงลูกครับ
เห็นอะไรตอนเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ธันวานะใช้ไปกี่ครั้งกี่รอบยังไงครับ
อืม ตอนนี้ก็สามสี่รอบแล้วครับ สี่รอบนี้ก็ฉีดมาก็เห็นผลดีครับ
สามสี่รอบ
ลำไยเปลือกหนาจากใบเหลืองๆนี่ก็ฉีดไปนี่ใบจะเขียวเข้ม แล้วก็ค่อนข้างจะไม่แตก แปลงที่ผมเก็บไปแล้วก็ผมก็ใช้มาแล้ว ก็โอเคนะครับ ยืดอายุได้ ผิวสีจะเหลืองพอใกล้ๆเก็บอะครับ
ลำ อันนี้ก็หมายความว่าปกติเนี่ยลำไยเนี่ยมีระยะเวลาตั้งแต่ออกดอกจนถึงเก็บเกี่ยวเนี่ยมันมีอายุกี่เดือนกี่วันกันครับ
ถ้าเป็นหน้าฝนนะ หน้าฝนก็หกเดือนครึ่ง
หกเดือนครึ่ง
หกเดือนครึ่ง
ครับ ถ้าเป็นหน้าแล้งเนี่ยที่จะเก็บนี่ก็ประมาณเจ็ดเดือน แต่ยาของเรามันยืดอายุไปได้เจ็ดเดือนครึ่งเลย
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
คำว่าการยืดอายุเนี่ย
อืม
มันมีผลดีผลเสียอย่างไรครับ
คือยืดอายุเนี่ยบางทีเรารอลงอ่ะลงไม่มาเก็บ ถ้าเป็นทั่วไปก็จะแตกก็จะเป็นหัวลิงกินไม่ได้แต่ยาของเรานี่คือสามารถยืดหยุ่นได้อะยืดหยุ่นก็คือ
อ๋อ อ๋อ
ไม่
แกะออกมาก็คือคงความหวานแล้วก็ไม่แตกไม่เสียหาย
ไม่เสียหาย
ครับ
อ๋อหมายความว่าเราก็ใช้พ่นมาโดยตลอดอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ครับ
ก็หมายความว่าระยะเวลาการพ่นเนี่ยเพื่อจะทำให้ยืดอายุเนี่ยมันเว้นช่วงยังไงครับ
สามารถสามารถรอการเก็บเกี่ยว
รอ
รอการเก็บ
ได้
ครับรอการ
เช่นว่าเราพ่นห้าวันต่อครั้งหรือว่าเราจะยังไงครับยืดยังไง
ก็เจ็ดวันเจ็ดวันถึงสิบวันต่อครั้ง
ก็เชื่อยืดได้
ครับยืดได้ครับ
โอ้ตรงนี้สำคัญเลยนะครับต้องขีดเส้นใต้กันเลยทีเดียวว่ายืดไปแล้วความหวานไม่ลดยืดไปแล้วผิวยังสวยเหมือนเดิม
ครับ ครับ
และผลไม่เป็นหัวลิงนะครับทำให้ดูแล้วไม่น่ารับประทานถูกไหมครับ
น่ารับประทานครับ
แต่พอใช้ตัวนี้แล้วทำให้เห็นว่าทุกอย่างนั้นมันเหมาะสม
ครับ
ถึงแม้ยาวไปก็ยังทำให้ดูแล้วคนก็ยังอยากจะซื้อของเราอยู่ถูกไหมครับน้ำหนักก็ยังดีอยู่
ครับก็เก็บ ก็เก็บได้ครับ
เก็บได้เอาละครับในฐานะที่พี่นัทเป็นผู้ที่เรียกว่าเชี่ยวชาญเพราะยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาก็ใช้อะไรต่างๆมามากมายทั้งเคมีการดูแลบำรุงรักษาถูกไหมครับ
ครับ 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 ครับ
อยากรู้มากๆเลยค่ะ
ถามเองสิครับ
ครับ
ครับผม
<laughs> ก็คือที่ผ่านมาเนี่ยโอเคแหละ ก็คือใช้หลายๆอย่างมารวมถึงเคมีด้วย
ครับ
พอมาเจอผลิตภัณฑ์นะคะ คู่มหัศจรรย์นะคะของ World Class ของเรานะคะ ซึ่งเป็นสูตรใหม่ด้วย
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะ ผลลัพธ์ที่ได้รู้สึกประทับใจมากแค่ไหน อธิบายได้เลยค่ะ
ครับ ผมก็ทดลองเป็นคนที่ทดลองอยู่แล้ว ตัวไหนดีก็จะทำการทดลองเสมอเราเป็น
ค่ะ ค่ะ
ชาวสวนเนาะเราทำสวนเราก็ต้องการสิ่งดีๆ ฉีดแล้วก็คือให้ได้ผลผลิตดีแล้วก็ต้นไม้เราดีเราสวย
ครับ
ใบสวย ใบงามใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ทดลองมาเยอะเรื่องเคมี แต่มาเจอตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะ
อืม
ก็จะใช้ตลอดไปอะครับ
โอ้โหเป็นคำยืนยัน
ครับ
ครับ
ครับครับ
ค่ะ
อย่าเพิ่งยืนยันครับเพราะว่า <laughs> ต้องบอกด้วยครับเพราะมันมีวิธีใช้ด้วยครับว่าการใช้อะเมื่อก่อนเนี่ยเราต้องลำบากนะครับในการที่ต้องใช้ทั้ง
ครับ
อ๋อใช
สารกำจัดแมลง่ สารกำจัดเชื้อลงเชื้อราอะไรต่างๆที่ทั้งเป็นเชื้อโรคด้วยถูกไหมครับของเราเนี่ยนะครับตอนนี้มันเป็นไคโตซานชนิดผงด้วยถูกไหมครับแล้วก็ที่สำคัญมันสามารถรวมกับพวกเคมีต่างๆได้ไหมครับอย่างไรพี่ณอธิบายโดยละเอียดนะครับ
ครับ อื ม ก็ได้นะครับ ก็คือการฉีดอย่างสมมติเราฉีดอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งหรือสิบวันครั้ง เราก็มาดูก่อนครับว่ามีหนอนไหมมีเชื้อราไหม คือถ้ามีเราก็ใส่ลดลงมาครึ่งนึงครับ อย่างเคยใส่หนึ่งลิตร เราก็ลดลงมาครึ่งลิตร
อืม
อย่างเชื้อราเคยใส่หนึ่งโลเราก็ลดลงมาครึ่งกิโล คือเราไม่ต้องใส่ทุกรอบครับเราเว้นรอบ
แต่สามารถผสมลงไปใน
ผสมในนี้ได้เลยครับ
คู่หูได้เลย นะครับแล้ว
ก็คนก็เข้ากันดี
ดีไหมฮะ
ดีครับ
ละลายไว
ละลายเร็วด้วยครับ
สามารถใช้สะดวกไหมครับ
สะดวกครับไม่ต้องยกหนัก ฉีกซองก็ใส่ถังเลย
<laughs> เห็นพี่นัทบอกว่าบางทีเนี่ยถ้าเราจะส่งไปให้เพื่อนบ้านต่างประเทศอะไรต่างๆเนี่ย
โอ้ง่ายเลยครับ
ใช่ไหมครับ
ครับขนส่งง่ายมาก
ของส่งง่ายเพราะว่าชนิดน้ำก็จะลำบากหน่อยการเดินทางเขาน้ำหนักต่างๆถูกไหมครับ
ครับ ครับครับ ครับใช่
จำนวนมากแต่ว่าได้จำนวนขวดน้อยอย่างซองนี่สบายเลยก็ถือว่าพลังใจของนักการเกษตรครับโดยเฉพาะผู้ที่ปลูกลำไยนะครับแล้วก็มองว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องมือในการประกอบสัมมาอาชีวะที่ท่านตั้งใจอยากให้มันมีผลผลิตที่มั่นใจว่าเป็นอินทรีย์
ครับ
ตอนนี้นะคะ นอกจากสินค้าคู่นี้นะคะ ที่ติดตลาดอยู่ในกระแสของเกษตรกรในการทำการเกษตรมาตลอดนะคะ ยังมีอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือปุ๋ยหญิงเกษตร ได้ลองใช้หรือยังคะ
อืม อ๋อยังเลยครับยังไม่ได้ลองเลยครับ
นี่ถ้ามีคู่นี้แล้วก็มีปุ๋ยหญิงเกษตรนะคะ รวมกันเป็นสามเกลอเวิลด์แพลนท์จาก World Class นะคะ รับรองว่าที่มันดีอยู่แล้ว มันจะต้องดียิ่งขึ้นแน่นอนค่ะ ฝากเอาไว้ด้วยนะคะอืม
ครับ ครับครับ
โอกาสนี้ครับพี่นัทครับช่วยขีดเส้นใต้ของความรู้สึก กับสามเกลอเวอร์แพนนะครับนวัตกรรมใหม่ให้กับพี่น้องเพื่อความมั่นใจทั่วประเทศและต่างประเทศที่จะมีโอกาสได้มาใช้ผลิตภัณฑ์นี้ครับเรียนเชิญพี่นัทครับ
ครับก็ผมว่าดีนะครับประหยัดต้นทุนด้วยครับราคาก็ไม่สูงเกินไปแล้วตอนนี้เราหันมาใช้อินทรีย์มันก็จะดีกับผู้บริโภคแล้วต้นทุนก็ประหยัดตอนนี้ราคาลำไยก็ไม่ค่อยดีคือลำไยเนี่ยจริงๆเราฉีดถังนึงกันก็
ครับ
สองพัน กว่า สามพัน กว่าแต่มาเจอตัวนี้ก็จะลดต้นทุนลงมาเยอะครับประหยัด เยอะครับเวอร์แพนนะครับ
World Plant World Plant
ก็คงจะใช้ต่อไปแล้วก็บอกบอกเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้ถ้าเจอผมผมบอกว่าใช้เลยครับประหยัดต้นทุนและผลผลิตดีผิวสวยครับแล้วไม่แตกด้วยครับ
โอ้โหครับสุดยอดจริงนะครับคำว่าลดต้นทุนมหาศาลเลยครับถือว่าไม่ใช่เรื่องปกติของคนทั่วไปเพราะต้นทุนนี้มันคือเกษตรกรได้กำไรเพิ่มขึ้นถูกไหมครับพลังใจของนักการเกษตรก็จะอยู่อย่างที่เรียกกันว่ายืนหยัดอย่างยั่งยืนพลังใจตรงนี้ครับถือว่าพี่น้องทั้งประเทศไทยทั้งพี่น้องรอบข้างนะครับต่างประเทศก็จะได้มีโอกาสใช้สิ่งดีๆเหล่านี้วันนี้เราทั้งสามนะครับโดยเฉพาะ
ครับ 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 ครับถูกครับ ครับ
brand ambassador และเจ้าของสวนแห่งนี้ครับก็มีความตั้งใจอยากให้ทุกคนเห็นว่าลำไยพันธุ์อีดอสวยได้นะครับงามได้พร้อมกับสามเกลอเวอร์แพนนะครับ
ตอนนี้ต้องระมัดระวังมากๆนะคะ เพราะว่าด้วยความมั่นคงของสินค้าของเราไม่ว่าจะเป็นคู่หูมหัศจรรย์หรือว่าจะเป็นสามเกลอเวิลด์แพลนท์จากบริษัท World Class Innovation นะคะ ใช้ดีแล้วก็เห็นผลไวลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มกำไรได้จริง ตอนนี้นะคะ มักจะมีสินค้าลอกเลียนแบบ หรือว่าของปลอม ของจริงของแท้นะคะ ต้องมีหญิงทิติการการันตี และที่สำคัญนะคะ จะต้องมีโลโก้แบบนี้ค่ะ ตราหญิงเกษตรเท่านั้น เพราะฉะนั้นค่ะก่อนที่จะซื้อนะคะ ควรที่จะปรึกษาหรือว่าเลือกดูดีๆนะคะ ซื้อกับคนที่คุณไว้ใจได้นะคะ ถ้าเห็นหน้าพวกเรานะคะ ทั้งหญิงทิติการและมิสเตอร์เกษตรนะคะ รับรองว่าเป็นของแท้แน่นอนค่ะ
เห็นใจเกษตรกรนะครับอย่าทำร้ายจิตใจเขาเลยอย่าทำร้ายรายได้เขาเลยครับเพราะนี่คือของจริงย่อมเป็นของแท้นะครับวันนี้เราทั้งสามขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันครับกับความสวยงามของการเกษตรและความยั่งยืนครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ